หากพูดถึงอาวุธยุทโธปกรณ์ทางทหารของกองกำลังว้าแล้ว ก็ถือว่าเป็นกองกำลังที่มีอาวุธหลากหลาย และอาจจะได้มาโดยจีนให้การสนับสนุนผ่านช่องทางการค้าอาวุธจากกลุ่มค้าอาวุธตามแนวชายแดนทั้งทางจีนและทางพม่า ซึ่งอาวุธเหล่านี้จะทำให้กองกำลังว้ามีความเข้มแข็งกว่าชนกลุ่มน้อยอื่นๆในพม่า ว้าเองก็มองตนเองว่ายังมีอาวุธที่ทันสมัยกว่าชนกลุ่มน้อยอื่นๆ เช่นมิล MI-17 เป็นอากาศยานลำเลียงปีกหมุนขนาดกลางจากรัสเซีย ซึ่งจีนเองก็ได้ส่งฮอแบบนี้ให้กับกองกำลังว้าหลายลำ พร้อมกับติดจรวดต่อสู้อากาศยาน TY-90 ของจีน ดูจากรุ่นที่จีนส่งมอบให้กับว้าแล้ว ก็คงมีไว้ป้องกันตัวเองและเสริมความแข็งแกร่งให้กับกองกำลังว้า และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ว้าเองไม่ค่อยที่จะสนใจหรือเกรงใจไทยแต่อย่างใด แต่ดูดูเครื่องบินปีกหมุนรุ่นนี้แล้วว้าเองคงไม่คิดที่จะเอามาต่อกรกับไทยหรอก น่าจะมีประจำการเพื่อรบกับชนกลุ่มน้อยอื่นๆมากกว่า ซึ่งเครื่องบินปีกหมุนรุ่นนี้กองทัพของประเทศลาวก็มีไว้ประจำการเช่นกัน แต่รุ่นที่เราเห็นกองกำลังว้ามีก็น่าจะเป็นเครื่องบินที่จีนเขาปลดประจำการ หรือประมาณว่าจีนไม่ได้ใช้แล้วประมาณนี้แหละเลยขายต่อส่งให้กับกองกำลังว้า โดยขีปนาวุธ TY-90 ที่ติดมากับเครื่องบินปีกหมุนนี้ ก็เป็นสัญชาติจีน ขีปนาวุธ TY-90 เป็นอาวุธนำวิถีอากาศสู่อากาศ ระยะใกล้สามารถยิงได้ในระยะ 300 ถึง 6,000 เมตร ซึ่งว้าเองก็มีไว้ประจำการโดยติดอยู่กับเครื่องบินปีกหมุนมิล MI-17 ที่กองกำลังว้าได้จัดซื้อจัดหาจากจีน ซึ่งเป็นขีปนาวุธรุ่นที่เราก็คงเห็นประเทศเพื่อนบ้านอย่างลาว ก็ได้นำมาเดินสวนสนามให้เราได้เห็นเช่นกัน ซึ่งขีปนาวุธรุ่นนี้สามารถยิงได้ทั้งจากรถหุ้มเกราะหรือเครื่องยิงลูกจรวด และสามารถยิงได้จากเครื่องบินปีกหมุนอย่าง MI-17 ของจีนที่กองกำลังว้ามีใช้งานอยู่ และอีกอาวุธหนึ่งนะฮะที่ว้ามีประจำการก็คือปืนต่อสู้อากาศยานอัตราจรซู 21 ใช้ในการโจมตีเป้าหมายไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินรบเฮลิคอปเตอร์ โดรนที่บินในระยะต่ำอยู่ในระดับ 2.5 กิโลเมตรสำหรับป้องกันโดยตรงของกองทหารและสถานที่ทางยุทธศาสตร์จากการโจมตีทางอากาศ ที่มักจะมีเฮลิคอปเตอร์โจมตีและเครื่องบินรบรวมถึงโดรนด้วย ที่บินต่ำเข้ามาตัวนี้ที่ว้ามีประจำการก็สามารถจัดการได้ ซึ่งก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะที่ว้าคงคิดว่านะกองกำลังของเขามีอาวุธที่ทันสมัย แต่ดูๆไปแล้วอาวุธทางทหารของเขาเนี่ยใครๆเขาก็มีประจำการ และอาจจะมีรุ่นที่ทันสมัย หรือรุ่นที่มีเทคโนโลยีที่สูงกว่าด้วยซ้ำแต่สำหรับกองกำลังว้าแล้ว อาวุธที่พวกเขามี ถือว่าเป็นอาวุธที่ทันสมัยเมื่อเทียบกับกองกำลังอื่นๆ ซึ่งกองกำลังว้าก็มีอาวุธนี้ราวประมาณ 20-30 กระบอก ประจำการตามฐานที่มั่นต่างๆ อาวุธชนิดนี้เป็นอาวุธที่ต่อสู้อากาศยานแบบลากจูง ที่ค่อนข้างมีประสิทธิภาพ ในการต่อสู้เป้าหมายทางอากาศและทางภาคพื้นดิน ซึ่งปืนต่อสู้อากาศยานรุ่นนี้ประกอบไปด้วยปืนกล2กระบอกติดตั้ง บนขาตั้งคู่สามารถยิงได้ เร็ว 2,000 นัดต่อนาทียิงได้สูงถึง 2,000 เมตร มีระยะยิงอยู่ที่ 2,500 เมตร ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ 3-5 ล้านบาท เนื่องจากเป็นอาวุธที่เคลื่อนย้ายได้ง่ายและรวดเร็ว อาวุธชนิดนี้ถือว่าเป็นอาวุธที่สำคัญของว้าก็ว่าได้ และว้าเองก็ยังมีโดรนประจำการทั้งเป็นโดรนระดับทางทหาร UCAV รุ่น NOFGTY 74 จากจีน รวมถึงโดรนรุ่นดัดแปลงต่างๆ ที่ใช้งานในกองกำลัง และรถหุ้มเกราะ 4x4 จากจีนเช่นกันอีกอาวุธหนึ่งของว้าที่เรามักจะเห็นในโลกโซเชียลนะครับ ปืนใหญ่ลากจูง ส่วนปืนใหญ่ที่เราเคยเห็นตามภาพต่างๆ ในโลกโซเชียล เป็นปืนใหญ่ลากจูงที่กองกำลังว้าได้เข้านำประจำการจากจีนที่คอยหนุนกองกำลังว้าอยู่ มีประจำการก็ประมาณ 12-18 กระบอก เป็นปืนใหญ่ลากจูงชนิดที่สามารถยิงได้ไกลถึง 12-15 กิโลเมตร สามารถยิงกระสุนได้หลากหลายประเภท เป็นกระสุนเจาะเกราะ กระสุนระเบิด และกระสุนที่ควบคุมด้วยเลเซอร์ที่มีความแม่นยำสูง และอัตราการยิงก็จะอยู่ที่ 4-6 นัดต่อนาที ราคาของเจ้าปืนใหญ่ลากจูงนี้ก็ราคาตกประมาณกระบอกละ 17-25 ล้านบาทนั่นก็แสดงให้เห็นถึงศักยภาพทางการเงินของว้า ว่ามีเงินมากพอที่จะซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ทางทหารเหล่านี้ ซึ่งแต่ละชนิดราคาก็ไม่ใช่ย่อยๆ ถึงแม้อาวุธเหล่านี้จะได้มาจากพี่จีน แต่ราคาสำหรับกองกำลังชนกลุ่มน้อยแล้วก็ถือว่าแพงเอามากๆแต่สำหรับกองกำลังว้าแล้วก็คงจิบจิบนะครับ เงินแค่นี้ก็รู้ทั้งรู้ว่าว้าหาเงินมาจากไหน ชาวโลกเขาก็รู้กันทั้งนั้น จุดเด่นของปืนใหญ่ลากจูงตัวนี้ก็คือสามารถเคลื่อนย้ายได้สะดวกสบาย และสามารถวางในพื้นที่สูงชันตามสันเขาต่างๆ ตามภูมิประเทศที่กองกำลังว้าครอบครอง เคลื่อนย้ายที่ตั้งได้อย่างรวดเร็ว ดังนั้นปืนใหญ่ลากจูงของว้าจึงเป็นอาวุธยุทธศาสตร์ที่สำคัญที่ทำให้ว้าได้เปรียบ และก็เป็นอีกผลหนึ่งที่ว้าเองก็ไม่สะทกสะท้านกับปืนใหญ่ของไทย เพราะว้า เขาก็มั่นใจว่าตนเองมีอาวุธยุทโธปกรณ์ทางทหารที่ดีพอเช่นกัน ดังนั้นว้าจึงมึนลุกล้ำแดนไทยเรามาตั้งฐานที่มั่นไม่สนใจอะไร ส่วนแค่ว่าที่ตรงนี้เป็นของเขา เขาล้ำแดนมาอยู่นานแล้ว ไทยจะทำไม อาวุธยุทโธปกรณ์ทางทหารของว้าที่น่าสนใจอีกชนิดหนึ่งนั่นก็คือจรวดต่อต้านอากาศยานประทับบ่า FN6 นะฮะ อีกอาวุธที่กองกำลังว้าภูมิอกภูมิใจเป็นเอามากนะฮะจรวดต่อต้านอากาศยานประทับบ่า ซึ่งเป็นระบบป้องกันภัยทางอากาศแบบพกพา ซึ่งเจ้าจรวดรุ่นนี้จะติดตั้งนะระบบค้นหาด้วยอินฟราเรดแบบดิจิทัลที่มีความทนทานต่อแสงแฟลร์ ความร้อนจากดวงอาทิตย์และความร้อนจากพื้นดินได้ดี จึงจะเห็นจรวดรุ่นนี้ตรงจมูกของขีปนาวุธจะมีลักษณะเป็นพีระมิด ติดตั้งระบบค้นหาด้วยระบบอินฟราเรด 4 หน่วย ด้ามจับของเครื่องยิง เป็นที่อยู่ของแบตเตอรี่ และระบบระบายความร้อนเสาอากาศ IFF และอุปกรณ์เสริมแบบ คลิปออนเสริมติดตั้งไว้บนเครื่องยิงประทับบ่า ระยะปฏิบัติการของขีปนาวุธประทับบ่ารุ่นนี้อยู่ที่ 500 เมตร ถึง 6 กิโลเมตร และระดับความสูงปฏิบัติการอยู่ที่ 15 เมตร ถึง 3.5 กิโลเมตร โดยกองกำลังว้ามีประจำการอยู่ประมาณ 50-80 ชุด กระจายตามฐานที่ตั้งสำคัญของว้า และที่แน่ๆนะตรงเนินเขาหัวม้าเนี่ย ตามฐานที่ ล้ำแดนไทยมาอาวุธ FN6 ขีปนาวุธประทับบ่าชนิดนี้ น่าจะมีประจำการฐานที่มั่นของว้าแน่นอน เพราะอาวุธตัวนี้มีหัวรบทำลายล้างโดยมีน้ำหนักหัวรบอยู่ที่ 1.3 กิโลกรัม ราคาขีปนาวุธ โดยประมาณอยู่ที่นะฮะ2-4 ล้านบาทต่อลูก ซึ่งสามารถใช้ยิงเฮลิคอปเตอร์ เครื่องบินรบ อากาศยานต่างๆ ได้อย่างแม่นยำ มีระบบเซ็นเซอร์ที่ไวต่อความร้อนของอากาศยาน FN6 จึงเป็นอาวุธที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดของกองกำลังว้า โดยทางภูมิศาสตร์ภูมิประเทศที่กองกำลังว้าตั้งอยู่ ถือว่าได้เปรียบและเหมาะสมกับการนำมาปฏิบัติการภารกิจมากที่สุด และอีกอย่างหนึ่งคือที่เราที่ได้เห็นว้านะฮะนำมาสวนสนามก็คือ BM21 ก็จะเป็นอาวุธหนึ่งของว้าเขามั่นอกมั่นใจว่ากองกำลังของเขาแข็งแกร่ง ไม่กลัวชนกลุ่มน้อยใดหรือแม้แต่ไทยเราว้าเองก็ไม่กลัวเช่นกัน นั่นก็คือจรวดหลายลำกล้อง BM21 ซึ่งกองกำลังว้าเองก็ได้รับการสนับสนุนจากจีนผ่านเครือข่ายการค้าอาวุธตามแนวชายแดน ซึ่งก็หนีไม่พ้นนะฮะ BM21 นี่แหละว่าไทย 81 ที่มีจำนวนราวๆ 8-12 ระบบ กระจายตามฐานที่มั่นสำคัญต่างๆ ที่ว้าครอบครอง และมีระยะยิงไกล 20-40 กิโลเมตร ขึ้นอยู่กับลูกจรวด ซึ่งสามารถยิงได้ไวและเร็ว แต่ไม่มีความแม่นยำ เน้นยิงปรูพรมเป็นพื้นที่กว้าง ความเร็วก็ประมาณ 40 ลูก ต่อ 20 วินาที โดยราคาอยู่ที่ระบบละ 35-50 ล้านบาท จุดเด่นก็คือมีความคล่องตัวสูงและสามารถติดตั้งบนรถบรรทุก สามารถเปลี่ยนตำแหน่งได้อย่างรวดเร็ว เพื่อป้องกันการโต้ตอบจากฝั่งตรงข้าม และด้วยขีดความสามารถและราคาที่ กองกำลังสามารถจัดซื้อจัดหาได้ เจ้าจรวดหลายลำกล้องนี้จึงเป็นอาวุธยุทโธปกรณ์ที่สำคัญที่กองกำลังว้าภูมิใจและมักจะเห็นในการนำมาสวนสนามในงานสำคัญของว้าที่ผ่านมา แน่นอนครับอีกอาวุธหนึ่งนะครับสำหรับยุทโธปกรณ์ทางทหารของว้านะครับที่ภูมิใจที่ชนกลุ่มน้อยต่างๆ ในพม่าอาจจะไม่มีแต่ว้ามีก็คือรถถัง T59 กองกำลังว้าเองก็ได้มาไว้ในกองกำลังโดยผ่านจากกลุ่มค้าอาวุธตามแนวชายแดนของจีนพม่า ซึ่งเป็นช่องทางที่ไม่เป็นทางการ ซึ่งทางรถถัง T59 ที่ว้ามีประจำการอยู่ก็จะเป็นรถถังที่ผลิตจากจีน และดัดแปลงมาจาก T59 รัสเซีย กองกำลังว้า มีรถถังรุ่นนี้มีอยู่ในกองกำลังประมาณ 10-15 คัน ซึ่งเจ้า T59 นี้มีน้ำหนักอยู่ที่ 36 ตัน มีปืนใหญ่ขนาด 100 มิลลิเมตร สามารถยิงกระสุนเจาะเกราะในระยะ 1,500-2,000 เมตร และมีปืนกลขนาด 7.62 มิลลิเมตร เครื่องยนต์ อยู่ที่ 520 แรงม้า ความเร็ว 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ราคาใต้ดินอยู่ที่ 10-17 ล้านบาท ขึ้นอยู่กับสภาพของตัวรถถังว่าจะสมบูรณ์แค่ไหน ดังนั้นกลุ่มว้าจึงภูมิใจอย่างยิ่งที่เป็นกองกำลังที่มีรถถังประจำการต่างจากกองกำลังอื่นๆ นี่ก็อีกผลหนึ่งที่ว่าเขาไม่ได้สนใจใยดีอะไรกับไทย ไม่รู้สึกเกรงกลัวอะไรกับไทย เพราะอาวุธเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นอาวุธที่ทันสมัยสำหรับว้านะฮะพร้อมที่จะเขาเรียกว่าต่อกรกับไทยได้ เพราะฉะนั้น เขาถึงกล้าที่จะลุกล้ำนะฮะแดนไทยมาโดยที่ไม่สะทกสะท้านหรือว่าทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้นะฮะ รอแล้วก็รอดูว่าไทยจะทำอะไรไหมสุดท้ายแล้วก็เจรจาก็ต้องเจรจา